ฉันดื่มแอลมันผิดหรือไง ฉันชอบในเสียงดนตรี เชื่อหรือไม่คะว่าไม่ใช่แค่มีมนุษย์เท่านั้นที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ ลิง chimpanzee ก็ขี้เมาไม่แพ้มนุษย์เช่นเดียวกัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอ็กเซเตอร์ในอังกฤษนะคะ ได้บันทึกภาพค่ะว่ามีฝูงลิง chimpanzee นะคะกำลังแลกเปลี่ยนผลไม้เน่าในอุทยานแห่งชาติซานเทนเฮส โดยผลไม้เน่าเหล่านี้นะคะ มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 0.61% นะคะ แต่เมื่อได้รับบริโภคไปปริมาณเยอะๆเนี่ย ปริมาณแอลกอฮอล์ที่ได้รับนะคะ ก็แทบเท่ากับตัวไลท์เบียร์เลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าลิงเหล่านี้นะคะ ชอบสังสรรค์เหมือนกับมนุษย์ที่ชอบไปดื่มกับเพื่อนๆเนาะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าลิงเหล่านี้นะคะกำลังเสพโดพามีนที่หลั่งออกมาหลังจากที่ได้มาชิมมาดื่มกับเพื่อนๆในฝูงต่างหาก จริงๆแล้วแอลกอฮอล์เป็นพิษต่อเซลล์สิ่งมีชีวิตค่ะ แต่ด้วยยีน ADH4 นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสร้างเอนไซม์เข้ามาย่อยแอลกอฮอล์เหล่านี้ได้ ทำให้เราและลิงส่วนใหญ่สามารถที่จะบริโภคแอลกอฮอล์หรือว่าผลไม้สุกงอมเหล่านี้ได้ โดยที่ไม่ป่วยไข้ไปซะก่อนนั่นเอง อยากฟังเรื่องน่ารู้สัตว์ๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ตรงไหน ตรงไหน